โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมทั้งเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและต่างประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ
สำหรับข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับเราทั้งสองคนในวันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็พบกันเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้วนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ของเราเป็นประจำทุกวันศุกร์เช่นเคยค่ะ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางช่องทาง Facebook Live ของ HOONINSIDE นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ ซึ่งฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมข่าวทุกคนด้วยนะคะซึ่งลำดับแรกเลยนะคะ เราไปอัปเดตกับเรื่องราวของภาพรวมตลาดหุ้นไทย แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์กันเลยค่ะ
สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ปรับตัวลดลงหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุด รับแรงกดดันจากการพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ที่คาดว่าจะเริ่มแพร่กระจายในหลายๆประเทศ โดยล่าสุดค่ะศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสดังกล่าวรายแรกในสหรัฐเมื่อวานนี้ประกอบกับความกังวลเรื่องของเฟดนั้นอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดการเดิม พร้อมทั้งราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลง ปัจจัยลบเหล่านี้จะส่งผลให้หุ้นจำนวนมากเผชิญหน้ากับแรงขาย ส่วนในบ้านเราค่ะยังไม่พบผู้ติดเชื้อโอไมครอน แต่อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้านบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยออกบทวิเคราะห์ประเมินโอไมครอน อาจกระทบกับการเปิดประเทศ แต่ไม่น่าถึงล็อกดาวน์ อย่างไรก็ตามกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมคาดว่ามิ้นท์ค่ะจะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการระบาดระลอกใหม่ของโควิดในยุโรป เนื่องจากรายได้เกือบครึ่งมาจากยุโรป สำหรับ เอ โอ ที และ เอ ดับเบิลยู ซี รายได้ทั้งหมดมาจากประเทศไทย ในขณะที่ อี อาร์ ดับเบิลยู ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจากประเทศไทย และน่าจะได้รับผลกระทบจากสายพันธุ์ใหม่ หากประเทศไทยต้องสั่งห้ามเดินทางเข้ามาจากประเทศในยุโรป ขณะที่คาดว่าเซ็นเทลจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เนื่องจากรายได้ปกติประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งมีความปลอดภัยมากกว่า และขับเคลื่อนจากการบริโภคในภายในประเทศทั้งนี้เรามองว่าประเทศไทยค่ะไม่น่าจะมีการล็อกดาวน์อีก เนื่องจากคาดการณ์ว่าจะสามารถจัดการกับสายพันธุ์ใหม่ โดยการปิดพรมแดนก่อนในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งอาจเพียงพอสำหรับการควบคุมการติดเชื้อและการล็อกดาวน์ โดยอาจไม่จำเป็น ดังนั้นค่ะเราจึงคิดว่าธุรกิจร้านอาหารจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าธุรกิจโรงแรม คาดฟื้นตัวเต็มที่ในปี หกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาเยือนประเทศไทยจะแตะระดับต่ำสุดที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีเพียง ศูนย์จุดสี่ ล้านคน และฟื้นคืนสู่ระดับ เก้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และน่าจะฟื้นสู่ระดับ สี่สิบ ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับก่อนที่เกิดโควิด สิบเก้า ในปี หกสอง สอดคล้องกับการคาดการณ์ของผู้โดยสารของ เอ โอ ที จากการฟื้นตัวช้าและขาดทุนหนักในปี หกห้า เรายังคงมีมุมมองเชิงลบต่อกลุ่มท่องเที่ยว นอกจากนี้ประเมิน เอ โอ ที ยังคงเป็นหุ้นเด่นของกลุ่มท่องเที่ยว เนื่องจากเป็นประตูสู่ประเทศไทย และเป็นผู้รับอานิสงส์หลักเมื่อการเดินทางฟื้นตัว คาดว่า เอ โอ ที จะกลับมามีกำไร หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หมื่นล้านบาทในปี หกหก จากขาดทุน สามจุดหก พันล้านบาทในปี หกห้า ความเสี่ยงด้านลบที่สำคัญคือการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ใหม่โอไมครอน ด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจ ธนาคารแห่งประเทศไทย เผยดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจในเดือนพฤศจิกายน หกสี่ อยู่ที่ระดับ สี่สิบแปดจุดสี่ ปรับเพิ่มขึ้นจากระดับ สี่สิบเจ็ด ในเดือนตุลาคม จากความเชื่อมั่นด้านคำสั่งซื้อ และการผลิตที่ดีขึ้นของผู้ประกอบการ ทั้งในการผลิต และภาคที่ไม่ใช่การผลิต ซึ่งเป็นผลมาจากการเปิดประเทศและการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศเพิ่มเติม ขณะที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะเผยว่าผลสำรวจ ซี อี โอ ส่วนใหญ่คาดตรึงราคาสินค้าได้ สามถึงสี่ เดือน หลังได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากราคาน้ำมันและพลังงานโลกปรับตัวสูงขึ้น ปัญหาขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์และค่าระวางเรืออยู่ในระดับสูง
ค่ะส่วนเรื่องราวบริษัทจดทะเบียนนะคะ ไปเริ่มกันที่ปตท.สผ.ค่ะ พี ที ที อี พี ค่ะ ตั้งงบลงทุน ห้า ปี สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านเหรียญ คาดปริมาณขายโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายมนตรีลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.นะคะ ก็เปิดเผยว่า บริษัทได้จัดสรรงบประมาณสำหรับแผนการลงทุน ห้า ปีค่ะ ก็คือปี หกห้า ถึง ถึง หกเก้า นะคะ รวม สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ หรือเทียบเท่า เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ ก็จะแบ่งเป็นรายจ่ายเงินลงทุนในปี หกห้า ที่ สามพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้าน ล้านเหรียญสหรัฐ ปี หกหก จำนวน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ปี หกเจ็ด นะคะ สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ปี หกแปด นะคะ วางไว้ที่ สามพันสี่ร้อยเก้า ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ แล้วก็ปี หกเก้า นะคะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ก็คิดเป็นวงเงินรวม ห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ อีกทั้งยังเป็นรายจ่ายการดำเนินงานด้วยนะคะ ในปี หกห้า เนี่ยค่ะ ก็วางไว้ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ปี หกหก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ปี หกเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ ปี หกแปด นะคะ สองพันยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และปี หกเก้า นะคะ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ทั้งนี้นะคะจากแผนงานดังกล่าวนะคะปตท.สผ.ก็คาดว่าจะสามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของปริมาณการขายโดยเฉลี่ยต่อปีแบบทบต้นในช่วง ห้า ปีที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือปี หกห้า นะคะก็จะมีปริมาณการขายปิโตรเลียมเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลนะคะเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันค่ะปี หกหก นะคะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสามพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันปี หกเจ็ด นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันค่ะ ปี หกแปด นะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันแล้วก็ปี หกเก้า นะคะ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันค่ะ สำหรับงบประมาณรายจ่ายสำหรับปี หกห้า นะคะวางไว้ที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐเทียบเท่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามสิบหก ล้านบาทนะคะก็จะแบ่งเป็นรายจ่ายเงินลงทุนจำนวน สามพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเทียบเท่า หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แล้วก็รายจ่ายการดำเนินงานนะคะ แบ่งเป็นจำนวนนะคะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญเหรียญสหรัฐเทียบเท่า แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ก็เพื่อรองรับแผนงานหลักดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาปริมาณการผลิตจากโครงการผลิตหลักที่สำคัญนะคะเช่นโครงการบงกฎโครงการอาทิตย์โครงการ เอส หนึ่ง โครงการมาเลเซียโครงการโอมานแปลงหกสิบเอ็ดและโครงการซอติก้าค่ะรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายในการเป็นผู้ดำเนินการและเริ่มต้นสัญญาแบ่งปันผลผลิตของโครงการ จี หนึ่งทับหกสิบเอ็ด หรือว่าแหล่งเอราวัณนะคะแล้วก็ จี สองทับหกสิบเอ็ด แหล่งบงกฎค่ะ โดยได้จัดสรรรายจ่ายเงินลงทุนจำนวน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์เทียบเท่า แปดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทสำหรับการดำเนินงานนะคะ ส่วนสองนะคะจะเพิ่มปริมาณการผลิตในอนาคตโดยมุ่งเน้นสามโครงการหลักที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาค่ะได้แก่โครงการโมซัมบิกแอเรียวันโครงการมาเลเซียซาราวัก เอส เค สี่หนึ่งศูนย์ บี ซึ่งประสบความสำเร็จในการเจาะหลุม ประเมินผลแหล่งลังเลอบาค่ะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็โครงการแอลจีเรีย ฮาซิบาราเคสระยะที่สองนะคะให้สามารถเริ่มการผลิตได้ตามแผนโดยจัดสรรรายจ่ายเงินลงทุนในส่วนนี้รวม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะเร่งกิจกรรมการสำรวจ เอ่อ เพื่อค้นหาทรัพยากรรองรับการเติบโตในระยะยาวค่ะโดยได้จัดสรรรายจ่ายเงินลงทุนจำนวน สองร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเทียบเท่า แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายในการเจาะหลุมสำรวจและหลุมประเมินผลสำหรับโครงการสำรวจในประเทศมาเลเซียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็เม็กซิโกค่ะ ปตท.สผ.ยังระบุด้วยนะคะว่าธุรกิจใหม่ที่ปตท.ยังให้ความสำคัญด้วยนะคะก็ได้แก่ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนอื่นๆการต่อยอดเทคโนโลยีที่บริษัทมีอยู่ไปสู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์พลังงานใหม่ในอนาคตเช่นไฮโดรเจนรวมไปถึงการลงทุนในการดักจับคาร์บอนและการนำมาใช้ประโยชน์หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์รวมทั้งการศึกษาและการพัฒนาโครงการ Gas to Power นะคะก็ยังเป็น อยู่ใน pipeline การลงทุนของปตท.สผ.ด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องรอ ติดตามความคืบหน้าของปตท.สผ.นะคะกับงบลงทุนนะคะที่จะหว่านไปในช่วงห้าปีนะคะข้างหน้านี้เองค่ะ
มาต่อกันที่ ลีโอ ค่ะ จ่อปิดดีล เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มอีกไม่นานเกินรอ ส่งซิกงบไตรมาสที่ สี่ ปี หกสี่ All Time High ต่อเนื่อง นายเกียรติวิทย์สิทธิสุนทรวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน หรือ ลีโอ เปิดเผยว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ สี่ ปี หกสี่ คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่อง และมีโอกาสที่จะทำสถิติสูงสุดใหม่ติดต่อกัน สี่ ไตรมาส โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากปริมาณการขนส่งและค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์ที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูง อีกทั้งในไตรมาสที่ สี่ จะเป็นช่วง high season ของการขนส่งสินค้าอีคอมเมิร์ซ เนื่องจากมีช่วงเทศกาลเซลล์และอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มทั่วโลกในเทศกาล สิบต่อสิบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ Black Friday รวมถึงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ซึ่งจะทำให้มีปริมาณการขนส่งสินค้าอีคอมเมิร์ซแบบ cross border ของบริษัทมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้รายได้และกำไรเติบโตอย่างมีนัยสำคัญต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ปี หกสี่ นี้ บริษัทมีแผนที่จะเปิดให้บริการ Soft Opening Leo Self Storage สาขาที่ สอง แอล เอส เอส Chinatown ถนนเจริญกรุงใกล้กับย่านเยาวราช โดยสาขาที่ สอง นี้มีเพิ่มพื้นที่อีก สองพัน ถึง สามพัน ตารางเมตร โดยบริษัทมีความตั้งใจที่จะทำให้ Leo Self Storage สอง เป็น Flagship Store ของ Leo Self Storage โดยการให้บริการที่ครบวงจรมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการภายในเดือนธันวาคมนี้ นอกจากนี้ค่ะยังมีการให้พัฒนาให้รับบริการ China Post เพื่อทำหน้าที่เป็น One Stop Service Provider ให้กับผู้ประกอบการ e-commerce ทำให้สามารถนำเข้าและส่งออกสินค้าจากประเทศจีน พร้อมกับกระจายสินค้าไปยังปลายทางทั่วโลก ส่วนความคืบหน้าการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ค่ะกับผู้ประกอบการโลจิสติกส์ในประเทศไทย คาดว่าจะบรรลุข้อตกลงกับบริษัทผู้บริการโลจิสติกส์เร็วๆนี้ และจะสามารถทำข้อตกลงได้ภายในปี หกสี่ และมีการทำรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาทเข้ามาในปี หกห้า ประธานเจ้าหน้าที่บริหารลีโอกล่าวอีกว่าจากการที่บริษัทเป็นพันธมิตรกับ China Post ทำให้เพิ่มโอกาสการเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยปัจจุบัน China Post วางแผนการขนส่งส่วนรางรถไฟส่วนสูง รถไฟความเร็วสูงลาวจีน โดยจะให้ ลีโอ เป็น Exclusive Partner และยังได้วางแผนให้ประเทศไทยเป็น โลจิสติกฮับด้านอีคอมเมิร์ซในอาเซียน นอกจากนี้ในปี หกห้า ค่ะ ก็จะผลักดันการพัฒนาระบบการขนส่งแบบครบวงจร การจัดเก็บและการกระจายสินค้าภายในประเทศ พร้อมกับพัฒนาบริการสำหรับตลาดลูกค้าในกลุ่มอีคอมเมิร์ซ โซเชียลคอมเมิร์ซ พร้อมการมอบบริการ e-fulfillment Center ในการขนส่งสินค้าทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ รวมถึงบริการใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทย Distribution ที่ได้รับการเซ็น เอ็ม โอ ยู ในการพัฒนาธุรกิจร่วมกันในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยผลักดันแนวโน้มผลการดำเนินงานของปี หกห้า สร้างสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง
ค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ก็คือ ซี อาร์ ซี ค่ะ ทุ่มงบ สี่จุดห้า พันล้านบาทเข้าซื้อ Grab ประเทศไทยค่ะ บริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ซี อาร์ ซี ก็เปิดเผยนะคะ ว่าวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ โอ เอ แอล Holding Limited หรือว่า โอ เอ แอล นะคะ ได้ใช้สิทธิ์ขายหุ้นคืนใน Portal Worldwide Limited นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หุ้นนะคะ ก็คิดเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงในสัญญาซื้อขายหุ้นที่ทำไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสอง นะคะ ให้แก่ Hillborough Group ค่ะ ซึ่ง Hillborough Group นี่ก็คือบริษัทย่อยของ ซี อาร์ ซี นะคะ มูลค่าไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ โดยบริษัทจะใช้แหล่งเงินทุนจากกระแสเงินสดภายในของบริษัทและก็วงเงินสินเชื่อนะคะ ทั้งนี้ Portal Worldwide ก็ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน Grab Taxi Holding ประเทศไทยจำกัดค่ะ ดังนั้นนะคะ ซี อาร์ ซี จึงคาดว่าการลงทุนในธุรกิจ Grab ในประเทศไทย จะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนา Ecosystem และแพลตฟอร์ม Omnichannel ของบริษัทให้แข็งแกร่งนะคะ เนื่องจาก Grab นั้นเป็นผู้พัฒนาเป็นผู้นำแพลตฟอร์มบริการออนไลน์สู่ออฟไลน์ที่มีการเติบโตและมีการขยายให้บริการอย่างรวดเร็วทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ โดยเฉพาะในไทยนั้น Grab มีบริการหลากหลายและครบถ้วน ทั้งบริการส่งอาหารเดินทาง โลจิสติก จองโรงแรมที่พัก บริการการเงินและก็ด้วยนะคะ ที่จะส่งเสริมและก็ผลักดันองค์กรให้เป็น digital retail อย่างเต็มรูปแบบค่ะ แล้วก็ช่วยในการต่อยอดการธุรกิจใหม่ของบริษัทในอนาคต นอกจากนี้นะคะ ซี อาร์ ซี อาจจะได้รับประโยชน์อีกด้านหนึ่งค่ะ หาก Portal Worldwide ใช้สิทธิ์แลกหุ้น Grab Taxi Holding ประเทศไทย ที่มีอยู่ทั้งหมดหรือบางส่วนไปเป็นหุ้นของ Grab Holding Limited จี เอช แอล ประเภท Class of Ordinary Share นะคะ ที่จะทำการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันที่ สองหกสี่ ในราคาหุ้นละ หกจุดหนึ่งหกสองเก้า ดอลลาร์สหรัฐ โดย Portal Worldwide นะคะ สามารถใช้สิทธิ์การแลกหุ้นดังกล่าวได้ภายใน หกสิบ วัน หลังจากวันแรกที่หุ้น จี เอช แอล เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะ ในกรณีที่ Portal Worldwide ใช้สิทธิ์ในการแลกหุ้นที่มีอยู่ทั้งหมด จะถือหุ้น จี เอช แอล Class Ordinary Share ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่ จี เอช แอล Ordinary Share ซึ่งมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ณ ราคา จี เอช แอล ไอ พี โอ ที่ สิบ สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หาก Porter Worldwide ประสงค์จะใช้สิทธิ์ในการแลกหุ้น บริษัทก็จะดำเนินการขออนุมัติและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
มาต่อกันที่เนอร์ค่ะ ตั้งเป้าผลงานปี หกห้า ยอดขายแตะ ห้าแสน ตัน รายได้เพิ่มเป็น สองจุดแปด หมื่นล้านบาท นายชูวิทย์ จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือเนอร์เปิดเผยว่า บริษัทได้ตั้งเป้าหมายผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมียอดขายแตะที่ระดับ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท และตั้งเป้าปริมาณการขาย ห้าแสน ตัน ซึ่งเป็นผลมาจากการที่บริษัทได้เพิ่มกำลังการผลิตแตะที่ระดับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตัน ไปในช่วงที่ผ่านมาพร้อมกันนี้บริษัทได้วางงบลงทุนในปีหน้าราว สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท แบ่งเป็นการใช้จำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อลงทุนในด้านพลังงานทดแทนแสงอาทิตย์เพื่อดำเนินการทดแทนพลังงานที่บริษัทต้องซื้อ ช่วยประหยัดต้นทุนบริษัท โดยใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อวิจัยพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ปลายน้ำหรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปตามนโยบายของบริษัท ซึ่งในอนาคตก็มีแนวทางที่จะรุกสินค้าในกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ากลุ่มดังกล่าวจะสร้างมูลค่าให้กับบริษัทได้มากกว่าธุรกิจเดิม คือกลุ่มยางต้นน้ำ และใช้งบลงทุนอีกราว สี่สิบ ล้านบาท เพื่อใช้เกี่ยวกับกลุ่มเทคโนโลยีหุ่นยนต์หรือโรบอท เพื่อทดแทนคนแผนกในกระบวนการผลิต ลดต้นทุนการใช้แรงงานคน และการทำงานบางจุดที่เป็นคอขวด ให้สามารถเร่งได้ขึ้นเร็วขึ้นตามการหนุนการผลิตเพิ่มขึ้น สำหรับธุรกิจแผ่นปูนอนสำหรับงานปศุสัตว์หรือแผ่นปูนอนรองวัวในแบรนด์ Carterflex ปัจจุบันยังคงดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ซึ่งคาดว่าจะติดตั้งเครื่องจักรได้แล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า โดยย้ำเป้าหมายรายได้ปี หกห้า ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท ปริมาณการขาย สองแสนแปดหมื่นห้าร้อย แผ่น ด้านแผนการตลาดปัจจุบันค่ะ ก็อยู่ระหว่างการทยอยสรุปและเซ็นสัญญาในกลุ่มประเทศต่างๆ ให้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าหรือ Distribution ซึ่งในเฟสแรกค่ะมีทั้งหมด สิบสาม ประเทศรวมไทยด้วย ด้านราคายางในปี หกห้า บริษัทประเมินว่ายังมีทิศทางขาขึ้น คาดกรอบราคาเฉลี่ย หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นระดับราคาเฉลี่ยในปัจจุบันด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามปริมาณน้ำฝนในปีนี้ค่อนข้างมาก และหากมีเหตุการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ รวมถึงช่วงนี้อินโดนีเซียก็ประสบปัญหาโรคใบไม้ร่วง จึงมีโอกาสหนุนให้ราคายางเห็นแต่ระดับมากกว่า เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมได้
ค่ะ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องราวหุ้น ไอ พี โอ นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะมีมาเทรดกัน สอง บริษัทด้วยกันนะคะ ก็คือ ที อาร์ วี แล้วก็ Health Lead นะคะ แล้วก็ที่เตรียมจะเข้าซื้อขายนะคะ อย่างตอนติดๆกันเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นตัว บริทาเนียค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ บริทาเนียนะคะ ก็คาดว่าจะเคาะราคา ไอ พี โอ ราคาสุดท้ายในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ค่ะ นายพายุพัฒน์มหาผลกรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดนะคะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นของบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนหรือว่า บี อาร์ ไอ นะคะคาดว่าจะประกาศราคาเสนอขายสุดท้ายหรือว่า Final Price ของบริทาเนียได้ในวันที่สามธันวาคมนี้ค่ะและคาดว่าจะนำหุ้น บี อาร์ ไอ นั้นเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ทั้งนี้ค่ะ บี อาร์ ไอ นะคะก็จะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนนะคะไปใช้พัฒนาโครงการแล้วก็คืนเงินกู้ยืมและเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการค่ะ อันหนึ่งนะคะบริทาเนียก็มีการกำหนดช่วงราคา ไอ พี โอ ไปแล้วนะคะที่หุ้นละ สิบถึง สิบจุดห้าศูนย์ บาทค่ะซึ่งก็จะเปิดให้ผู้ถือหุ้นของ Origin Property จำกัดมหาชนหรือว่า โอ อาร์ ไอ นะคะที่มีสิทธิ์จองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริทาเนียนะคะ จองซื้อในวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคมนี้ส่วนนักลงทุนกลุ่มอื่นๆจะจองซื้อในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะก็น่าจะสอดคล้องกับวันที่คาดว่าจะเข้าเทรดในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ต้องรอติดตามค่ะสำหรับ บี อาร์ ไอ นะคะซึ่งเป็นบริษัท พูดง่ายๆว่าเป็นบริษัทลูกนะคะของ Origin นั่นเองที่เข้ามา spin off ในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของข่าวสารบริษัทจดทะเบียนนะคะรวมทั้งภาวะเศรษฐกิจนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะซึ่งหากคุณผู้ชมนะคะต้องการติดตามรับข่าวสารนะคะแบบเรียลไทม์ค่ะคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะแล้วก็ยังสามารถติดตามชมรายการอื่นๆของ HOONINSIDE เป็นประจำค่ะในทุกวันจันทร์จันทร์ถึงศุกร์นะคะวันทำการนั่นเองนะคะเช่นรายการของร้อนหุ้น Insight นะคะรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะรวมทั้งรายการที่มีการพูดคุยกับผู้บริหารสัมภาษณ์แบบสดๆนะคะเช่นรายการสายตรง Insight เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถกลับมาพบกับเราทั้งสองคนนะคะได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ปลอดภัยนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวนะคะในการใช้ชีวิตค่ะในการออกไปทำงานนะคะให้ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิดที่นะคะที่เรียกได้ว่ามีสายพันธุ์ใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้นะคะอีฟแล้วก็น้องปาโกะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ